ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
ตอนนี้งานเข้านะครับ ล็อกซีลผิดล็อกซีลเสาสี่
ผมก็ว่าพี่ก้องก็พูดอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมไม่เชื่อเพราะว่าปกติข้างล่าง
นี่ต้องล็อก เสาสาม นี่ล็อกอันนี้ก็คือผิดนะเดี๋ยวเรามาดู
ถ้ามันเป็นตู้เมิร์กอ่ะมันจะมีบางตู้ห้ามล็อกอันนี้
หลังจากล็อกซีลผิดนะครับ ทางลูกค้าก็แจ้งเอเย่นแจ้งสายเรือแจ้งชิปปิ้งประสานงานให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วทางลูกค้าบอกว่าให้ไปรับซีลใหม่นะครับ ที่หน้าท่านะครับ ที่ท่าที่เราจะคืนตู้หนักนะครับ วันนี้เราคืนที่ประตู5เขาก็เอาซีลมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ทางเจ้าหน้าที่การท่านะครับนำซีลมาแล้วก็ถ่ายรูปตรวจเอกสารแล้วเขาก็ล็อกให้แบบนี้นะครับ ล็อกที่เสา3นะ นี่จะเป็นการล็อกที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเสา3นะครับ เสานี้เลยนะครับ แล้วก็อันเสา4ก็เขาคาไว้อย่างนั้นนะแล้วแต่เจ้าหน้าที่เนาะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เอกสารเรียบร้อยยื่น ทำผ่านท่าได้ ว่ากันด้วยเรื่องล็อกซีลผิดนะครับ มันก็จะมีผลนะฮะ เกือบทั้งร้อยนะครับ ก็จะให้ซื้อซีลใหม่นะครับ แต่ในบางเคสก็อาจจะไม่ต้องนะครับ เราจะเช็คยังไงดูยังไง จริง ๆ การล็อกซีลเนี่ยมันก็แล้วแต่ลูกค้า คือบางที่เขาจะยึดซีลเราไปเลยนะ แล้วมันก็จะเป็นหน้าที่ของลูกค้า หรือลูกน้องเขานะครับ หรือทางลูกค้านั่นแหละคนบรรจุอะไรเงี้ย แต่ถ้าบางที่จ้างคนบรรจุก็จะให้ หัวหน้ามาล็อกนะ เจ้าของโรงงานนะครับ หรือนะครับ บางที่ที่ผมเคยเจอเขาก็จะให้คนขับรถนี่แหละ ล็อกเพราะเขาเชื่อว่าคนขับรถน่าจะรู้ดีกว่านะครับ แล้วก็น่าจะพลาดน้อยกว่า แล้วก็ถ้าผิดมาก็หักตังค์คนขับรถ <laughs> ไม่ใช่ ก็ต้องดูว่าเป็นที่ใครเนาะแต่คือการ ซื้อซีลใหม่มันมีค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งเท่าที่ผมรู้ประมาณ 250 300 350 ประมาณนี้ แต่ในบางสถานที่ มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ในบางสถานที่ ที่เขาพร้อมที่จะทำให้ผมนั่งรอเมื่อกี้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเรา เดินทางมาเขาก็แจ้งทางปลายทางหรือทางสายเรือหรือทางเอเย่นเขาจัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาถึงก็ที่เกียรติก็เดินไปเอาซีลมาล็อกให้ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูเรามาคุยกันท้ายตู้ว่าเราต้องดูยังไง นะแต่ละตู้มันก็ไม่เหมือนกันว่าจะถ่ายไอ้บนรถให้เขายกลงไปแล้วไม่ทันแล้วนะ ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกเวลา ถ้าใครเคยสังเกตไปยืนดูหลังตู้แล้วจะมีพนักงานหรือทางออฟฟิศหรือทางโรงงานหรือทางเจ้าของโรงงาน หรือทางคนบรรจุตู้เนี่ยเขาจะมายืน ที่หลังตู้อันนี้คือหลังตู้เวลาเราบรรจุเสร็จแล้วเนาะอันนี้เป็นตู้เปล่าเนาะเรามาสมมุติให้ดู เขาจะยืนชี้อย่างเงี้ยเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เนี่ยก็คือการนับเสานะก็เรียกว่าเสาหนึ่งเสาสองเสาสามเสาสี่นะครับทุกเคสทุกกรณีนะครับ ก็คือต้องล็อกเสาสามก็คือตรงนี้ มันจะอยู่ตัวล็อกจะอยู่ตรงนี้ด้านบนหรือด้านล่าง หรือด้านล่างตรงนี้ก็ตามก็ช่าง เราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเราสนว่าล็อกเสา3เท่านั้น ก่อนที่จะล็อกที่เขาจะยืนนับ1นะ2 3 4 5 6 7 8หมายความว่าเขาดูไอ้ที่ล็อกไอ้ตัวล็อกอะ ไอ้ตัวล็อกด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยมันเข้าไหมนะครับมันจะมีกรอน ทั่วๆไปนะมันจะมีลักษณะเข้ากับไม่เข้านะหลายคนก็จะ ดูตรงนั้นให้เข้าให้ทุกอันก่อนถ้าล็อกปิดประตูทุกอันมันมีความเป็นไปได้ที่ว่ามันมีอยู่อันหรือ2อันไม่เข้าด้านบนนะ ผมเคยเจอกับตัวก็คือต้องไปแก้ที่หน้าท่าถ้าแก้ได้ก็ได้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องตัดซีลเปลี่ยนซีลใหม่นะครับการเปลี่ยนซีลใหม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วอยู่ที่เขาจะเรียกเก็บไปที่ใครบางทีก็อาจจะเก็บไปที่รถก่อนที่เก็บไปที่ลูกค้าอย่างเคสของผมอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกทางนี้จะวางเก็บไปที่ลูกค้านะครับก็ผมก็เสียแค่ค่าคืนตู้ปกติ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการล็อกซีลที่ถูกต้องนะครับอย่างเคสที่เรามา ผิดวันนี้เดี๋ยวผมค่อยย้ำอีกครั้งเอาแป๊บหนึ่ง ในเคสที่เรามาวันนี้ก็คือน้องเขาไปดูอย่างเช่นเขารู้แหละว่า ล็อกตรงนี้นะครับแต่เผอิญไอตัว เสาเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันบางอันมันจะอยู่ตรงข้างล่างอย่างนี้บางอันมันจะอยู่ตรงข้างบนนะมันจะสลับกันกันนี้แล้วน้องเขางง เขาไปมองอยู่แต่ข้างล่างนะเขาไม่ได้ดูว่ามันอยู่เสาไหนด้วยการที่พลาดและลืมนับเสานะครับก็เลยล็อกผิดเป็นเสา4อย่างที่เพื่อนๆเห็นทีนี้วิธีแก้ก็คือเราแจ้งลูกค้าลูกค้าก็แจ้ง ชิปปิ้งแจ้งเอเย่นแจ้งอะไรเป็นหน้าที่ของเขาไปเราก็มีหน้าที่วิ่งมาที่ท่าแล้วก็มาแจ้งที่หน้า gate แล้ว gate เขาก็เตรียมไว้ให้แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเขาก็ล็อกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ทำใบกำกับใหม่ค่อนข้างยุ่งยากนะในบางที่ที่ผมเคยวิ่งในเมื่อสมัยแต่ก่อนตอนที่มาวิ่งตู้ใหม่ผมเคยรอแบบ 2-3 ชั่วโมงรอครึ่งวันก็มีนะครับกว่าเขาจะทำอะไรให้นะครับแต่สมัยนี้ ล่าสุดที่ผมเจอคือเร็วนะครับไม่เสียเวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับก็มีการเปลี่ยน อะไรซีลอะไรใบกำกับทำให้เรียบร้อยเลยเราไม่ต้องยุ่งยากเลยเราจอดอยู่ที่ gate แล้วก็ หรือมันเป็นบางท่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ย้ำนะครับ เกือบทั้งร้อยนะครับถ้าล็อกซีลผิดอ่ะมันจะไม่สามารถไปแบบนั้นได้มันต้องแก้ไข ต้องล็อกเสา3เท่านั้นนะครับเสา3ก็คือนับอย่างนี้นะครับ1 2 3นี่ก็คือต้นนี้นะฮะเสา3 4มันจะมี4เสานะครับนับจากซ้ายนะครับ1 2 3 4จะอยู่ข้างบนจะอยู่ข้างล่างจะอยู่ตรงไหนก็ช่างขอให้มันเป็นกลอนที่3หรือเสาที่3เนี่ยก็จะเป็นอันว่า ถูกต้องนะครับแต่ถ้าล็อกผิดก็รีบแจ้งทาง ต้นงานเลยทางลูกค้าเลยเขาจะได้แก้ไขทันอย่างผมก็ แจ้งเขาแล้วก็เดินทางมาประมาณ2ชั่วโมงนอกจากสแมดำมาลาดกระบังก็ในระยะเวลา2ชั่วโมงเขาก็เตรียมซีลไว้ให้เรียบร้อย ก็เป็นอันว่าจบสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยามทุกก็พามาเรียนรู้เรื่องล็อกซีลผิดกันแล้วกันตัวละ250 300 350 400แล้วมันเสียเวลานะบางทีนะ ก็พยายามอย่าล็อกผิดนะครับเช็คให้ดีเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยามทุกสวัสดีครับ <coughs> อันนี้นะลงตู้แล้ว จบงาน ตอนนี้งานเข้านะครับล็อกซีนผิดล็อกซีนเสาสี่ เดี๋ยวต้องล็อกเสาสาม นี่ล็อกอันนี้ก็คือผิดนะเดี๋ยวเรามาดู
จะมีบางตู้ห้ามล็อกนี้